สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ วิธีซ่อมอาการ ไม่ดึงกระดาษ ป้อนจ่ายด้านบนไม่ดึงกระดาษนะครับ หัวฟีดไม่ดึงกระดาษ 1 2ป้อนจ่ายไม่ดึงกระดาษพอเราใส่เหล็ก กันโก่งแล้วดึงแล้ว แต่ได้อาการเพิ่มนะครับคือ เส้นสำเนาออกมา ไม่ตรงครับผม ผมก็จะใช้ลมร้อนเป่าโครงเลยนะครับผม
<laughs>
ครับผมเราก็ใส่เหล็กด้วยครับผม ใส่เหล็กด้วย แล้วก็ ลมร้อนเป่าแล้วก็ดัด คืนครับผมจากที่เราเปิด อ้าเรามันโก่งตรงนี้ครับมันโก่งก็ลมร้อนเป่าแล้วก็ดัดคืนครับผม ขอบคุณครับ
โอเค
ใส่เหล็กผิดด้านครับ <laughs> ใส่ด้านนี้ครับ
ไม่เอาแล้วเนี่ย
แล้วก็ใส่ แหวนรองกับตัวเมียฝั่งนี้ครับผม
แล้วเราเลย
เนาะ
แล้วเราตีห้า ไม่เริ่ม
ครับผมหลังจากที่ใส่เหล็กกันโก่ง เสริมความแข็งแกร่งและ ลมร้อนเป่าแล้วก็ดัดให้คืนได้รูปนะครับผมให้ลูกค้าทดลองเลยครับ ครับผมเป็นที่ใช้ได้นะครับ ดูเทียบกับต้นฉบับครับผม นี่ครับผม ต้นฉบับกับสำเนาออกมา แต่ก่อนลูกค้าแจ้งคือ ไม่ดึงกระดาษเลยนะครับ ไม่ดึงกระดาษ แสงตรงนี้แสงไฟตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการสรุปก็คือใส่เหล็กกันโก่งนะครับเพราะว่า รุ่นนี้ ยกได้ประมาณแค่นี้ครับพอเราไปฝืนมากเข้าฝืนมากเข้า ช่วงโค้งตรงนี้ก็จะโก่งครับ แล้วก็แก้ไขด้วยใส่เหล็กครับ และ ลมร้อนเป่าดัดคืนให้ได้รูปมากที่สุดครับผม ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ